สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินมีหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาแปลชื่อไอเทมแล้วก็ดอกไม้ต่างๆนะครับที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแต่ละดอกเนี่ยเขามีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นต้นอะไรเห็นไหม สีฟ้าๆตรงนั้นเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีสีฟ้านะใบมีสี เอ่อสีฟ้าออกน้ำเงินหน่อยเนาะ เหมือนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มาพร้อมบอสงูอะ แต่ต้นเนี้ยก็จะเป็นสีฟ้าๆแล้วก็ต้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีเหมือนหุ่นนะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นรูปปั้นของเทพอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองทุบดูแล้วก็ลองแปลชื่อดูนะครับว่าหุ่นตัวเนี้ยมีชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทุบให้ดูแล้วก็ลองแปลชื่อให้ดูนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวลองแปลตรงนี้ให้ฟังก่อนนะครับ เป็นเหมือนคำอธิบายบางอย่างนะครับ ผมจะลองแปลให้ฟังนะว่า เอ่อ เขาอธิบายว่าอะไรนะครับ อุ๊ย ใจเย็น มอนตาเดียว มอน โอ้โห ลืมดูเลยมีมอนตาเดียวอยู่ด้วย นี่แหละ นี่แหละ ตายไป บางอาจ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแปลให้ฟังนะครับว่า เอ่อ ในคำอธิบายตรงนี้เขาอ่านว่าอะไรนะครับ เขียนว่าในคำอธิบายเนี่ยเขียนว่ามิตรภาพคือสมบัติล้ำค่าพบเจอสัมผัสมันทนุถนอมมันนะครับ ก็ ยังไม่เข้าใจความหมายนะ มีคำอื่นอีกไหม คลิกไปตรงตัวรูปปั้นนะครับ มีคำอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวลองอ่านดู หัวข้อที่สองนี้นะครับ อ่านว่ามิตรภาพที่จริงใจคือมิตรภาพที่มีค่าที่สุดบนถนนแห่งชีวิต มันทำให้เราไม่เหงาอีกต่อไปนะครับ อ่า น่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องมิตรภาพแล้วก็การมีเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ หัวข้อที่สาม อ่า เหมือน เหมือนคำแรกเลยนะครับ ก็คือมิตรภาพคือสมบัติล้ำค่าพบเจอสัมผัสมันทนุถนอมมันนะครับ มีคำอื่นอีกไหม เดี๋ยวผมจะ ลองแปลไปอีกนะครับ อันนี้เหมือนคำใหม่เลย อันนี้เป็นคำใหม่นะครับ เป็นคำที่สามนะ เดินทางไปด้วยกัน โลกอาจจะแตกต่างออกไป น่าจะเป็นคำเดิมหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นคำใหม่นะ การใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆเป็นเรื่องสนุกเสมอ และทุกช่วงเวลาก็คุ้มค่าที่จะเก็บไว้นะครับ น่าจะเป็นคำซ้ำแล้ว มีอยู่ประมาณ เอ่อ นี่แหละ สามสี่ หัวข้อนี่แหละ ผมจะลองใช้อีเตอร์ทุบดูนะครับว่าหุ่นตัวเนี้ย จะเป็นหุ่นอะไรนะ ทุบได้ด้วยอีเตอร์ไทเทเนียมนะครับ อ้าว หายเลย หายไปไหนก็ไม่รู้ หายไปเฉยเลยนะครับ นะ ไม่เป็นไร เอ่อ ผมไม่มีเนี่ย เสียดายนึกว่าทุบแล้วจะได้รูปปั้นมาด้วยนะครับ ไม่ได้นะ เอาขวานมา โอเค ผมจะลองอ่านชื่อต้นนี้ดูนะครับ ว่า จะเป็นต้นอะไรนะ ขอตีใบเลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ชื่อต้น ไม่ได้ใบเหรอ ไม่มีใบให้นะครับ แต่ได้เป็นไอ้นี่แทนอ่ะ ก็คือ เออเนี่ย เห็นไหม ได้เป็นมัดหญ้าแทน เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นไอ้นี่หน่อยนะ ว่าจะแปลชื่อ เดี๋ยวขอสำรวจต้นนี้ก่อนนะครับ ถ้าผมลองใช้ อีเตอร์ที่ติดสถานะเก็บอย่างแม่นยำอาจจะรู้นะครับว่าต้นนี้มีชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมขอ เอ่อทำรูนอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นในการทำให้ศัตรูช้าลง รับเต็ม อันนี้น่าจะเก็บอย่างแม่นยำละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลองใช้ตัวนี้ดู อันนี้น่าจะเป็นเก็บอย่างแม่นยำ อ่ะ ได้แล้วนะครับ มาเป็นท่อนเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวผมจะ ลองอ่านชื่อให้ฟังนะครับว่า ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าอะไรนะ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าลำต้นของต้นไม้เรืองแสงนะครับ อ่า เป็นต้นไม้เรืองแสงนะครับ คิดว่า คือตอนกลางคืนก็ยังเรืองแสงนะ ตอนกลางคืนผมก็เห็นเรืองแสงอยู่ เดี๋ยวผมจะลองอ่านใบดูนะครับว่า จะอ่านว่าใบของต้นไม้เรืองแสงหรือเปล่า ว่าจะมีชื่ออื่นนะ อ่ะ ได้ใบมาละ ใบไม้เรืองแสงเลยนะครับ ไม่มีชื่ออื่นนะ เป็นชื่อของใบไม้เรืองแสง โอ้ยตก โอ้ยเกือบตาย เถาวัลย์ เดี๋ยวลองเก็บเถาวัลย์ดู เหมือนกันนะครับ เถาวัลย์ต้นไม้เรืองแสง ก็ต้นนี้นะครับ มีชื่อว่าต้นไม้เรืองแสงนะ ถ้าผมแปลจาก Google ให้ฟังก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเข้าไทยเนี่ย อาจจะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ที่ทางเกมเขาตั้งไว้นะ ตอนนี้คือเขาแปลมาให้อย่างนี้นะครับ ก็อ่านเป็นคำว่าต้นไม้เรืองแสงก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ดอกไม้ที่อยู่ตามพื้นใต้ต้นนี้นะครับ มีชื่อว่าดอกอะไรนะ เดี๋ยวเราอ่านชื่อดอกไม้กัน ก็เขียนว่าผีเสื้อสีขาวนะครับ ไม่มีคำว่าดอกไม้นะ ก็น่าจะเป็นชื่อดอกนี้แหละ ดอกผีเสื้อสีขาวนะครับ โอเค ดอกนี้ นี่เป็นดอกใหม่หรือดอกเก่า อ่า โอเค นี่เป็นดอกใหม่นะครับ ขอเพิ่มเลือดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะอ่านดอกพวกนี้ไปด้วยเลยนะครับ เก็บตามพื้นนี่แหละ แล้วก็อ่านให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บดอกไม้แถวนี้ให้หมดก่อนนะครับ ว่ามีชื่อว่าดอกอะไรบ้างนะครับ นี่สีขาวนะ แล้วก็จะมีดอกไม้เรืองแสงใช่ไหม เก็บได้นะครับ นี่เก็บได้ โอเค นี่เป็นสีฟ้า สีทอง อันนี้เป็นสีชมพู แล้วก็สีเหลืองนี่คือต้นอะไรอ่ะ เหมือนต้นข้าวเลย ต้นนี้ อันนี้เก็บไม่ได้ โอเค ผมเจอประมาณนี้นะครับ นี่นี่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เราแปลไปแล้วเนาะ ก็คือผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อสีขาว อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแปลแปดดอกนี้ก่อนนะครับ ว่ามีชื่ออะไรบ้างนะครับ ดอกนี้นะครับ มีชื่อว่าดอกไม้ป่าสีฟ้านะครับ เดี๋ยวไล่ไปทางขวาดีกว่า ดอกนี้นะครับ มีชื่อว่าลืมสีเทานะครับ ลืมสีเทานะ ดอกนี้มีชื่อว่าดอกไม้ป่าสีขาว ดอกนี้นะครับ มีชื่อว่าแบคทีเรียแสงดาวนะครับ ดอกนี้นะครับ มีชื่อว่าลืมเวิร์ดสีแดงนะครับ แล้วก็ดอกสีเหลืองนี้นะครับ มีชื่อว่าหญ้าหางสุนัข ดอกนี้ อ๋อ โอเค ดอกนี้ผมแปลไปแล้ว ยังเหลือดอกนี้ อ่า โอเค ดอกนี้นะครับมีชื่อว่าหญ้าเรืองแสงนะครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งก็คือดอกไม้ป่าสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้ที่ผมเจอในตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปที่อื่นดูหน่อยนะครับว่าจะมีดอกอื่นหรือเปล่านะ สีขาวต้นนี้ ได้อ่านยัง โอเคอ่านไปแล้วนะครับอ๋อยังนี่ไง ดอกนี้นะครับมีชื่อว่าเอ่อ clover นะครับ แล้วก็ตามบึงน้ำเนี่ยก็จะมีแหนเนาะเดี๋ยวผมจะอ่านชื่อแหนให้ฟัง โอเคได้มาละแล้วก็ใบบัว น่าจะชื่อเหมือนเดิมแล้วมั้ง นี่คือใบบัวเฉยๆเลยนะครับ นี่คืออะไร อันนี้ก็อ่านว่าแหนนะครับ ก็คือเป็นแหนที่อยู่ตามน้ำนิ่ง อ้าว ลิงโดนหนาม <laughs> นี่ผมมาป่าดงดิบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองหาดอกไม้แล้วก็แปลชื่อให้ฟังดูนะครับว่า มีดอกอะไรบ้างนะ นี่เป็นสีน้ำเงิน ทำไมผมไม่ปรับเป็นโหมดไอ้นี่ แล้วก็เอาเอาออกมาอ่าน อ่ะ มา มีหลายดอกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยที่อัปเดตเข้ามา เดี๋ยวเราลองไล่ไปเลยดีกว่านะครับ นี่เป็นอะไรอ่ะ อ่านว่าใบต้นไม้ป่าฝนนะครับ อันนี้น่าจะละอองดาวเนาะ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย Serrata Fern นะครับ นี่ใบมะพร้าว มาลองดูไล่ไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นหญ้าเฉยๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นสีขาว อันนี้นะครับอ่านว่าต้นกกนะครับ แต่มีวงเล็บก็คือหมึกนะ หญ้าเหี่ยวเฉา หญ้าหนาม อันนี้จะเป็นสาหร่าย อันนี้วัชพืชน้ำนะครับ อันนี้ต่างหากสาหร่าย อันนี้สาหร่ายทะเล อันนี้น่าจะ อันนี้หมดแล้วเนาะ ก็คือมีชื่อหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออยู่บนดาวโฮลาร์นะ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่ากัมปานูลา ไปไปเรื่อยนะครับ ลูโอลันนะครับ ดอกไม้ดาว ดอกไม้เลือดมังกร ดอกไม้ป่าสีขาว อันนี้เราแปลไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังอีกรอบนึงไล่ไป ดอกไม้ป่าสีฟ้า อ่าเหมือนกันนะ ดอกไม้ป่าสีเหลือง อันนี้พุ่มเดซี่ สีชมพู สีฟ้า พุ่มเดซี่สีส้ม พุ่มเดซี่สีชมพู ผีเสื้อขาว ลาเวนเดอร์ หญ้าเรืองแสง ใบไม้ร่วงเรืองแสง แบคทีเรียแสงดาว ดอกแดนดิไลอัน หญ้าหางสุนัข กกนะครับ ต้นกกเฉยๆเลย ดอกเล็บซีดนะครับ ทิวลิป โคลเวอร์ ดอกบัว แหน อันนี้เป็นอะไรอะ สาหร่าย นี่เป็นหญ้าที่เราเจอ ลำข้าวนะครับ ต้นนี้อ่านว่าลำข้าวนะ เฟื่องฟ้าสีม่วง เฟื่องฟ้าสีขาว เถาวัลย์ต้นไม้เรืองแสงนะครับ สามอย่างนี้ก็คือต้นไม้เรืองแสงที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับ เฟื่องฟ้าดินสีม่วง เฟื่องฟ้าดินสีขาว ใบกระถินเทศ แถวนี้นะครับก็จะเป็นของที่อยู่ในไบโอมใหม่นะ ก็คือใบนี้นะครับอ่านว่าใบกระถินเทศนะครับ ที่อยู่กับไบโอม ทุ่งหญ้าสวาน่านะครับ ลำต้นกระถินเทศ ใบเบาบัด ก็ต้นเบาบัดนะครับ ก็อยู่ในแอฟริกานะ เป็นต้นไม้สูงๆเนาะ แล้วก็ตัวของใบอ่ะ ตัวของต้นมันอ่ะ มันจะคล้ายๆกับเหมือนเอารากชี้ฟ้า เออ ก็คือใบมันจะน้อยนะครับ แต่ว่าต้นมันจะใหญ่แล้วก็สูงนะครับ อ่า ลำต้นเบาบัด ผักตบชวานะครับ อ่า มาเริ่มจากตรงนี้เลย อันนี้สาหร่ายสีแดง ดอกบัวสีทองเหรอ ดอกบัวนะครับ แต่ไม่มีสีทองนะ ดอกบัวนะครับ แล้วก็วงเล็บหมึก น่าจะเป็นดอกบัวสีต่างๆนะครับ ดอกบัวเขียว กลีบดอกลอยนะครับ กองดอกพีช กองดอกไม้เล็ก อันนี้น่าจะเป็นกองหญ้าแหละ กองใบไม้นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เกิดในช่วง ไวไนท์นะครับ น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับ ต้นไม้ต่างๆนะครับ คลิปนี้ผมมาแปลชื่อดอกไม้ให้ฟังเฉยๆนะครับว่า เป็นชื่ออะไรกันบ้างนะครับ ก็คือทั้งตัวต้นไม้ที่เป็นสีฟ้า แล้วก็ดอกไม้ต่างๆที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย ชื่ออาจจะไม่ตรงจากสิ่งที่ผมแปลออกไปให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมใช้ Google ช่วยแปลนะ อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เป็นชื่อจริงๆของดอกไม้ต่างๆเท่าไหร่นะครับ ก็ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ ไปละ บ๊ายบาย